สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ Rungch นะฮะคลิปนี้อยู่ด้วยกันนะครับในเกม War Robot แต่เป็น War Robot ในแอป Test ครับซึ่งอาทิตย์นี้ผมจะสรุปนะครับการเล่นนะครับของเจ้าหุ่นใหม่นะครับแล้วก็ปืนใหม่ด้วยเลยนะครับเจ้า Raptor แล้วก็ปืนสายแม่เหล็กนะครับซึ่งได้รับการปรับปรุงนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับซึ่งปกติแล้วจะเป็นปืนของไททันนะครับก็นำมาเป็นปืนของหุ่นยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Raptor นะครับก็มีความสามารถหลายๆความสามารถรวมตัวกันนะครับก็คือเมื่อกระโดดขึ้นไปบนฟ้านะครับก็สามารถกระโดดได้สองครั้งนะนะครับคือสองช็อตนะครับแต่ละช็อตนั้นก็จะมีเอฟเฟกต์ก็คือ reflector นะครับเป็นเกราะหุ้มตัวคล้ายๆของเจ้าฮาปี้นั่นเองนะครับซึ่งเวลาโดนยิงหรือโดน damage นะครับก็จะบล็อกความเสียหายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สะท้อนความเสียหาย ยี่สิบ นั่นเองเวลาลงพื้นนะครับก็จะมีความสามารถคล้ายๆกับเจ้า เอ่อ ตัว อ้าวลืมชื่อเลยหุ่นที่ลงพื้นนะครับสร้าง damage นะครับผมพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะลืมชื่อนะเออ ไม่น่าลืมเลยนะทุกคนแต่ก็ลืมนะครับตอนแรกก็กะว่าจะพูดให้ถูกนะเมื่อลงพื้นปุ๊บก็จะมี damage ล้อมรอบนะครับหนึ่งร้อยเมตรนะครับแล้วก็มีอาวุธในตัวที่ยิงออกมาด้วยหนึ่งร้อยเมตรนะครับซึ่งจะไปบรรยายกันตอนเล่นนะครับปืนใหม่ก็คือปืนลักษณะแม่เหล็กครับนะ skill ความสามารถของมันก็คือจะสามารถซ่อมแซมตัวเองได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับหลังจากที่ทำ damage ใส่ศัตรูนั่นเองนะครับยิงได้ในระยะสามร้อยห้าสิบนะครับผมเองก็ จะดูซิว่ามันเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับวันนี้นะครับผมจะเล่นเจ้า Raptor ติดปืนหลากหลายรูปแบบนะทุกคนทั้งปืนใหม่นะครับที่ยังไม่เข้าก็คือปืนสายแม่เหล็กนะครับเจ้าอารามิสนะครับ เอโทสอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีติดปืนนี่ครับช็อตไฟฟ้านะครับปืนที่เป็นปืนใหม่ล่าสุดปัจจุบันที่อยู่ในแอปปกตินะครับนะสายปืนช็อตแล้วก็ยังไม่พอฮะก็จะเล่นเจ้า Raptor เป็นระยะไกลด้วยนะก็คือติดปืนสายดีเคครับกับปืนไบรท์นะครับ ให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับเพราะผมกลัวว่าเดี๋ยวเวลาเข้าระยะประชิดแล้วตายเร็วอะไรเร็วเนี่ยจะได้มีปืนและหลายระยะให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับผมและนอกจากนี้ฮะยังมีหุ่นยนต์ limited ครับเจ้านี่เลยบูกาซารีนะครับเป็นรุ่น limited มาพร้อมกับปืนนี่ฮะ Shock Tank รุ่น limited เช่นเดียวกันบอกได้เลยว่าโคตรแรงฮะ เลเวลสูงสุดเนี่ยยิงได้ หกหมื่นห้าพัน ระยะห้าร้อยเมตรโหลดไวมากหกวินาทีนะครับอันนี้ของจริงนะทุกคนแรงจริงๆซึ่งผมเองนั้นไม่ค่อยได้มีโอกาส test ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้ก็จะเป็น test สุดท้ายแล้วก็รวบรวมข้อมูลคุยกันนะครับในขณะที่เล่นด้วยเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับเจ้าบูกาซารีนั้นก็ได้รับการปรับปรุงครับเป็นรุ่น Ultimate นะครับสามารถ dash ได้มากกว่าปกตินะครับ อีกด้วยนะก็เรียกได้ว่า dash กันรัวๆนั่นเองนะนะครับเลือดก็เยอะด้วยนะทุกคนนะครับเป็นหุ่นที่ ถึกอีกหนึ่งตัวนะ แต่ได้รับการอัปเกรดแล้วก็มีความเร็วมากขึ้น dash ได้มากขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ที่สำคัญมันก็ค่อนข้างสวยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่เลย โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ แล้วมาดูซิว่ามันจะเล่นได้สนุก มันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมครับผม ไปลุยกันเลย ก่อนที่เราจะไปลุยกันครับผมแน่นอน ผมต้องขายของก่อนเลยนะครับผมเออนะครับเพื่อนๆคนไหนที่จะเติม ดี เจ เอ็ม ครับก็สามารถที่จะกดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปได้เลย จะมีลิงก์เข้าไปสู่ Web Shop ครับแล้วเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้า ไม่ว่าจะเป็นทองเงินหรือ ดี เจ เอ็ม นะครับเลือกซื้อให้ตัวเองก็ได้ เลือกซื้อให้เพื่อนก็ได้นะ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดครับ RUNGCH ก็จะเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณล่วงหน้าก่อนนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ด้วยนะ อย่าลืมครับผม ดี เจ เอ็ม ในอนาคตสำคัญแน่นอนอ่ะเรามาลุยกันเลยครับผมนะ ผมจะพูดถึงความรู้สึกของเจ้าอ่า Raptor นะครับผมซึ่งช็อตแรกเนี่ยผมก็จะใช้ปืนเอ่อช็อตไอ้ปืนปืนแม่เหล็กนะครับที่มี skill heal เลือดให้กับตัวเองเป็นบางส่วนนะครับนะครับเจ้าหุ่นตัวนี้ครับบอกได้เลยว่าเวลาเล่นเนี่ยค่อนข้างสนุกครับเพราะมี skill ป้องกันตัวค่อนข้างดีนะครับมี skill การป้องกันตัวค่อนข้างดีนะครับและปืนแม่เหล็กครั้งนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับแต่มันต่างจากปืนแม่เหล็กไททันก็คือมันยิงเป็นเส้นตรงฮะมันไม่ได้ยิงแบบว่ากระจายกระจายนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะไม่ได้กระจายตัวหรือว่าแบบปืนแม่เหล็กโดยทั่วไปโดยปกติของเจ้าปืนไททันครับแบบนี้เลยนะการฮิวเลือดก็ถือว่าฮิวเลือดได้เร็วนะครับระบบการป้องกันตัวอย่างเกราะ reflector ก็ทำมาค่อนข้างดีแต่ข้อเสียของเจ้าหุ่นตัวนี้เท่าที่สังเกตดูนะครับเวลาที่เราบินอยู่บนฟ้าผมคิดว่ามันยังจะมันยังมันยังบังคับไม่ค่อยเป็นอิสระนะครับถึงมันจะมีไอพ่นสองข้างเนี่ยเพื่อให้ปรับทิศทางในการบินได้ก็จริงนะแต่ผมลองขยับดูแล้วอะไรแล้วนะครับ เนี่ยอย่างเราจะแบบเอียงๆหรือว่าแบบจะปั่นให้ไปทางอื่นหรือว่าจะแบบ เปลี่ยนทิศทางเนี่ยหรือว่าผมเองยังเข้ามาเล่นแล้วไม่คล่องก็ยังไม่แน่ใจนะส่วนนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันยังไม่คล่องตัวซึ่งเพื่อนๆผมไปเปรียบเทียบกับการเล่นไอเฟลนะเวลาที่เราใช้ไอเฟลบินไปบนฟ้าเนี่ย การที่เราจะขยับซ้ายขวาหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะคล่องตัวนะครับลักษณะแบบไม่ฝืนมือแต่เจ้าตัวนี้สังเกตดูนะครับมันจะฝืนมือซึ่งมันก็พุ่งไปด้านหน้าตามที่เรากดทีแรกนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนปืนไปใช้แบบอื่นได้อะไรได้เช่นเดียวกันนะสำหรับเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ มันก็ถือว่าทนนะถึกในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนะนะครับแล้วก็ข้อเสียอย่างแรงของหุ่นประเภทนี้นะครับการโดดเข้าไปหาคู่ต่อสู้นั้น การกลับออกมานะครับก็ลำบากนะครับถึงจะมีการโดดถึงสองครั้งเมื่อโดน อี เอ็ม พี หรือโดนการเขาเรียกว่า เอ่อ อี เอ็ม พี นั่นแหละพูดง่ายๆถ้าโดน อี เอ็ม พี เข้าไปความสามารถใช้ไม่ได้ ก็เท่ากับว่าโดดออกจากสนามรบไม่ได้นะทุกคนนี่ผมลองยิงติดปืนดีเคอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ยิงแรงนะทุกคนนะครับ ติดปืนหนักหนึ่งกระบอกปืนเบาสองกระบอกเนี่ยก็เล่นได้มันเนี่ยผมพยายามจะส่ายนะครับ เนี่ยเนี่ยให้มันเอียงนะครับ ให้มันเอียงให้มันเป๋ไปทางที่เราต้องการนะครับแต่มันก็รู้สึกฝืนๆมือนะทุกคนสำหรับเจ้า Raptor นะครับโดยรวมทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคครับ ก็ต้องดูกันอีกต่อไปว่ามันจะปรับขนาดไหนนะครับแต่เกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะหนักนะทุกคนเพราะว่าโดนไททันโอ้โหทั้งปืนไฟทั้งอะไรแต่ดูครับมันก็ถือว่าใช้ได้นะระบบป้องกันตัวเนี่ยเวลาโดน damage เนี่ยก็ถือว่าทนในระดับหนึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องขออภัยอีกทีหนึ่งคือยานแม่ที่ผมใช้ครับผมลืมดูว่าผมใช้ยานแม่อะไรนะเออกดไปแล้วดูเหมือนจะไม่ค่อย ฮิวเลือดก็ไม่ค่อยฮิวโล่ก็ไม่มีนะก็เลยต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับเลยทำให้ประสิทธิภาพ มันการเล่นนั้นลดลงนะลืมดูยานแม่ครับนี่ฮะโอ้โหพอหมดโล่ reflector แล้วเนี่ย หุ่นแตกเลยนะส่วนเจ้าบูกาซารี่ครับบอกได้เลยว่าถึกทนเล่นมันมากๆนะครับ มีอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสไลด์ได้สี่ครั้งนะครับระบบป้องกันตัวดีเข้าออกรวดเร็วนะครับมาพร้อมกับปืนเนี่ยแรงนะครับผมดูแบบนี้ดูเหมือนไม่ค่อยแรงเนี่ยจากที่ผมไปลองมาแล้วเนี่ยแรงมากๆครับนะเลเวลสูงสุดยิงที่ หกหมื่น นะครับ ห้าพัน เนี่ย สามกระบอกเนี่ย ยิงเข้าไปทีเนี่ยเป็นแสนนะทุกคนเวลาโดนเข้าไปแล้วแถมชิ่งคู่ต่อสู้ด้วยนะครับเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะผมอาจจะคิวใครไม่ค่อยได้ในจังหวะนี้นะครับแต่ผมพยายามยิงให้ดูฮะนะครับนี่เขามีระบบป้องกันนะยิงไม่เข้า นะครับผม ก็พยายามยิงให้ดูนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างเนี่ยจังหวะเนี้ยสังเกตที่โล่นะครับโล่เนี่ยหายไปเลยนะ โล่เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับเวลาเราโดนเรายิงเข้าไปทีนึงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราชาร์จไม่เต็มด้วยครับดูจังหวะนี้นะจังหวะนี้ให้ดีครับผมยิงชั่วไปครับฟึบ ดูฮะโล่หายไปเลยนะ นะครับ แรงครับโอ้โหโดนลุมอีกแล้วครับจังหวะนี้ นะครับเวลาโดนลุมก็เล่นยากนะทุกคนยิงครับฟึบดูครับ นะถ้ามีจังหวะเนี่ยรับรองเลยว่ามันแน่นอนครับ Shock Tank เนี่ยรับประกันคุณภาพได้เลยว่าทำออกมาได้รุนแรงมากๆนะครับ นะครับในเวอร์ชั่นต่อไปนะครับหรือเวอร์ชั่น Ultimate นั่นเองนะอันนี้ผมก็ติดเป็นปืนความร้อนนะครับ ก็อีกเหมือนเคยฮะสำหรับเจ้า Ultimate บูกาซารีนั้นสามารถติดปืนได้หลากหลายรูปแบบครับจะเล่นระยะประชิดหรือระยะกลางระยะไกลได้หมดเลยนะเพราะติดปืนเยอะครับเนี่ยอันนี้ผมลองใช้ปืนแม่ไอปืนเอ่อ ความร้อนอะนะครับมาเล่นดูนะครับมันก็ยังเล่นได้เพราะว่าอะไรที่ผมใช้ปืนความร้อนเนี่ยจะให้เห็นว่าขนาดปืนเก่าๆนะครับก็ยังเอามาติดแล้วก็ยังเล่นได้สนุกเนี่ยดูเพื่อนๆดูครับมันก็ทนนะแล้วยิงได้แบบคู่ต่อสู้เนี่ยเลือดลดเห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไปติดกับปืนใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องส่งผลประสิทธิภาพได้ดีกว่านะครับผมจะเน้นตรงนี้มากกว่าและหลายคนก็อาจจะบอกเอ้าแล้วพี่หลังจะทำไมต้องติดปืนเก่าด้วยอะไรด้วยนะครับเพื่อให้เห็นถึงประสิทธิภาพครับนี่ฮะปืนเก่ามันก็เล่นได้นะครับไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้และยิ่งถ้าเรามีปืนใหม่ด้วยเนี่ย มันก็จะยิ่งส่งผลทำให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้นนะครับ เพราะว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยเล่นมาเล่นใหม่อะครับผม มันไม่มีปืนใหม่หรอกครับผมนะน้องๆหลายๆคนนะครับ ไม่มีปืนใหม่ๆก็ต้องดูศักยภาพของปืนเก่าๆจริงป่ะเพื่อไปฟลุกได้หุ่นดีมาอะไรมานะครับ ก็จะได้เปรียบเทียบได้นะครับ ว่าเวลาติดปืนเก่าแล้วมันก็โอเคอะไรประมาณนี้ บางคนมีปืนใหม่แต่หุ่นเก่า บางทีมีปืนอ่ามีหุ่นเก่าแต่ปืนใหม่ นะครับ ผมก็เลยอยากจะเน้นเรื่องนี้มากกว่านะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เปรียบเทียบให้ได้ดูนะครับผม ถ้าเล่นปกติเนี่ย ถ้าจะเน้นการคิวการอะไรเนี่ย ผมก็สามารถทำให้ดูได้นะ แต่อยากจะให้เห็นภาพการเล่นแบบจริง ๆ จังๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ การที่จะเอาแต่ การคิวมาอะไรมาเนี่ยมันง่ายครับทุกคน เล่นทุกครั้งก็มีแหละครับการคิวนะครับ แต่ทุกครั้งก็เช่นเดียวกันเนี่ย การเล่นเนี่ยมันเจอกับหุ่นหลายรูปแบบหลายสถานการณ์ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นให้มันสมดุลนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงเนาะอ่า บางคนบอกว่าโหพี่หลังไม่โหดเลยอะไรเลยนะครับ แต่ผมก็บอกได้เลยว่า เวลาผมโหดผมก็โหดนะฮะ เวลาที่ให้ข้อมูลบางครั้งเนี่ย ผมก็ไม่ได้เน้นเรื่องความโหดสักเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆมีหุ่นพร้อมมีปืนพร้อมเนี่ย มันโหดไปเองนะครับผมนะ ไม่จำเป็นต้องไปอะไรมากมายนะครับ มันคือความจริงนะครับ มันคือข้อเท็จจริง ต่อให้มีปืนดีขนาดไหนหุ่นดีขนาดไหน ไม่อัพนะครับ ไม่ศึกษาในการใช้เล่นให้ตายก็ไม่โหดครับผมนะ ก็ ก็จะได้ประมาณหนึ่งนะครับ สรุปเลยก็คือทั้งสองตัวนะครับ ในแอป test นั้นเล่นดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Raptor กับปืนใหม่นะครับ แบบนี้เลยนะ ผมก็ติดโมดูลคร่าวๆนะครับนะ และโดรนเองก็ใช้ดีมากๆนะครับ เนี่ย ปืนใหม่นะครับทำได้ดีนะครับ ปืนแม่เหล็กชุดนี้ถือว่าโอเคนะสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะทันไหมอะไรไหม แต่พอเล่นจริงก็สนุกครับผม นี่บูกาซาลี พร้อมกับปืน Shock Tank นะครับ ระดับ ultimate เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับการเล่นสนุกๆ และข้อมูลดีๆแบบนี้ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆ เอาไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย ลาไปก่อนครับ